วันนี้พามาประกอบคอมปล่อยบอทเกม Lordnine ขายของหารายได้ พร้อมคำนวณค่าไฟต่อวันต่อเดือนแบบละเอียดท้ายคลิป อุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ประกอบจะมีประมาณนี้ ใครอยากประกอบตามเดี๋ยวผมให้พิกัดไว้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ บอร์ดที่เลือกใช้เป็น เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า เนื่องจากมันราคาถูกแล้วก็กรณีที่เกมมันไปต่อไม่ได้แล้ว หรือเราไม่สามารถหารายได้จากมันแล้ว เราสามารถถอดเครื่องมาแยกขายมือสองได้ โดยทุกชิ้นส่วนที่ผมจะเอามาประกอบก็คือจะสามารถถอดมาขายมือสองได้ง่ายและราคาไม่ตกมาก เอส เอส ดี ที่ผมเลือกใช้เป็นของแบรนด์ eGet ความจุ ห้าร้อยสิบสอง จี บี เนื่องจากเกม Lordnine ไม่อนุญาตให้เราเปิดหลายแท็บได้ เราเลยจำเป็นต้องใช้โปรแกรม Virtual Machine ในการเปิด เลยจำเป็นต้องใช้ความจุ เอส เอส ดี เยอะหน่อยในการโคลน Windows หรือถ้าใครอยากประหยัดก็ไปใช้ฮาร์ดดิสก์จานหมุนก็ได้นะ ส่วนแรมที่ผมเลือกใช้เป็น สิบหก กิก อี ซี ซี ดี ดี อาร์ สี่ สี่ แถว รวมเป็น หกสิบสี่ กิก ใส่เต็ม สี่ สล็อตเลย ผมจะใช้ขาแปลง sink ลม เอ เอ็ม ดี เนื่องจากราคาถูกกว่าและขายต่อได้ง่ายกว่า sink แอล จี เอ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ทาซิลิโคนเสร็จแล้วก็วาง heatsink ลงไปได้เลย โดยตัวนี้ผมจะใช้เป็น heatsink แบบ สี่ heat pipe หนึ่ง Tower ในส่วนของเคสคอมผมจะใช้เป็นของ ดับเบิลยู เจ Coolman รุ่นนี้เลย เนื่องจากมันราคาถูกสีขาวมินิมอลมินิใจแถม Airflow ดีเยี่ยมสุดๆ การที่เราประกอบคอมมาปล่อยบอทที่ต้องเปิดเครื่อง เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเลือกเคสที่มี Airflow ไม่ดีนี่บอกเลยคอมคุณจะพังในไม่กี่วันแน่นอน เคสตัวนี้สามารถงัดฝาด้านหน้าออกมาเพื่อติดตั้งพัดลมได้เลย โดยผมจะติดตั้งพัดลมด้านหน้า สอง ตัว และติดตั้งด้านหลังอีก หนึ่ง ตัว โดยจะดูดลมจากด้านหน้าเป่าออกไปด้านหลัง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ Power Supply ตัวนี้ผมใช้เป็นของ Inelec Axis Master แอล วัน เนื่องจากมันมีมาตรฐาน แปดสิบ พัทถูกสุดคุ้มสุด ประหยัดไฟเหมาะกับเครื่องที่ต้องเปิดใช้งานทั้งวันทั้งคืนแบบเครื่องนี้ วาง Power Supply เข้าไปในเคสได้เลย แนะนำให้ใส่ Power Supply เข้าไปก่อนใส่เมนบอร์ด ไม่อย่างนั้นมันอาจจะติดขัดพวก sink ลมหรืออะไรได้ทำให้ยากต่อการใส่ ใส่ Power Supply เสร็จแล้วตามด้วยเพจหลังและตามด้วยเมนบอร์ดไขน็อตให้แน่นพอตึงมืออย่าไขแน่นจนเกินไป ไม่งั้นมันจะไปดึงน็อตยึดหลังเมนบอร์ดทำให้น็อตติดมาพร้อมกันแล้วไขไม่ออก มาถึงขั้นตอนการต่อสายไฟพัดลม ซี พี ยู ก็ต่อเข้าไปที่ช่อง ซี พี ยู fan ได้เลย ต่อเสร็จแล้วก็จัดสายไฟนิดหน่อยเพื่อ Airflow ที่ดี ในส่วนของสายพัดลมเคสผมจะเอาสายแปลง Molex สามหัวมาใช้ เนื่องจากพอร์ตบนเมนบอร์ดมันมีแค่หนึ่งพอร์ตทำให้ไม่พอใช้ สายไฟ ซี พี ยู ใส่ช่อง ซี พี ยู สายไฟเมนบอร์ดใส่ช่องเมนบอร์ด ส่วนสายไฟ front panel ผมจะต่อแค่สายไฟ power switch แค่สายเดียว เนื่องจากสายไฟอื่นๆมันเป็นสายไฟ แอล อี ดี คงไม่มีคนปล่อยบอทคนไหนอยากให้มีไฟกระพริบปิ๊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 บตอนเรานอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นแนะนำว่าไม่ต้องต่อสายไฟที่เป็นไฟ แอล อี ดี ต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาด้านหน้าเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นก็มาไล่เก็บสายไฟนิดหน่อยเพื่อให้มันไม่บังทิศทางลม อากาศจะได้ถ่ายเทสะดวก จัดสายไฟเรียบร้อยมาใส่การ์ดจอกันต่อ ตัวนี้ผมใช้เป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สอง กิก เนื่องจากเกมมันไม่จำเป็นต้องใช้กราฟิกสูง แถมยังมีโหมดประหยัดพลังงานลดการใช้การ์ดจอ การใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากๆ เนื่องจากมันประหยัดไฟและความแรงมันก็มากพอที่จะเข้าไปตั้งบอทได้ ประกอบเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลง Windows ลงโปรแกรมแล้วก็เซตบอทกันต่อ ตอนนี้ลง Windows พร้อมเซตบอทไว้เรียบร้อยแล้ว โดยผมเปิดบอท auto ทั้งหมด หก แถบพร้อมกัน เนื่องจากผมได้ปั้นตัวไว้แค่ หก Account ทำให้เปิดบอทได้แค่นี้ โดยสเปคเครื่องยังทำงานไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถเปิดบอทเพิ่มได้อีกประมาณ สี่ แท็บ รวมเป็น สิบ แท็บ โดยตอนนี้ใช้ทรัพยากรแรมไป ห้าสิบหก กิก การ์ดจอ หกสิบถึงเจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน ซี พี ยู สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์และอุณหภูมิ ซี พี ยู จี พี ยู อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าองศาจัดได้ว่าเย็นมากๆ มาดูกันต่อที่อัตราการกินไฟโดยผมจะวัดด้วยโวลต์มิเตอร์ ค่าการกินไฟจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ คิดเป็นจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายต่อวันอยู่ที่ สิบสอง บาท และต่อเดือน สามร้อยแปดสิบแปด บาท โดยผมสามารถหารายได้จากการขายไอเทมในเกมได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ หรือ สองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ผมสามารถคืนทุนคอมเครื่องนี้ได้ในเวลาแค่ หนึ่ง เดือน ใครที่อยากประกอบคอมไปไว้ปล่อยบอทก็ลองดูคลิปผมเป็นแนวทางได้ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาความเสี่ยงให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ใครมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามผมได้ แล้วก็มีคนดูคนไหนเล่น Lordnine อยู่ไหมครับ ช่วงนี้ฟาร์มของแถวไหนได้เงินดีลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ